รูปแบบ เหมือนกัน ทำไม ราคาต่างกัน 5 บาทเรือหงส์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ พี่น้องชาวนักสะสม FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกคนเลยอ่ะป.ปลายินดีต้อนรับแล้วก็ป.ปลามาสวัสดี ประเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ หลังจากที่ น่าจะมีนักสะสมยังสับสนอยู่สำหรับนักสะสมที่ยังไม่รู้นะ เหมือนยังสับสนอยู่ว่า เหรียญ5 บาท 5 บาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 9เป็น 5 บาทเรือหงส์ FC คาดว่า รู้จักกันเกือบทุกคนอยู่แล้วแหละเนาะคนนักสะสมที่อยู่ในวงการนะ ดูแล้วเหมือนนักสะสมเขายังสับสนกันอยู่ เพราะว่า เหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 ทั้งที่ด้าน หน้านั้นมีรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนกัน ด้านหลังก็ มี ส่วนของหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์คล้ายกัน แต่ทำไม ราคาจึงต่างกัน นี่คือคำถาม FC ฮะ ที่จริงคำถามนี้ป.ปลาก็คิดว่าดีเหมือนกันนะ ดีเหมือนกัน FC ฮะนะเพราะว่าทั้งปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 นั้นที่จริงแล้วเขาคล้ายกันมากเลย นะเขาคล้ายกันมากส่วนใหญ่ นักสะสมที่ถามมา FC ฮะ เขาก็คงสงสัยนะเขาบอกว่าด้านหน้าด้านหลังนี่คล้ายกันเลยแตกต่างกันที่ปีพ.ศ.เท่านั้นเอง เป็นปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 เวลาคุณประปาประกาศรับซื้อเนี่ย ทำไมราคาจึงต่างกันราคาไม่เท่ากัน FC ฮะมีปัจจัย หลักๆอยู่ก็คือ เดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้ว FC ฮะใครที่เข้ามาแล้วนะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ FC ฮะ FC ฮะขอสักคนละไลค์ละแชร์ให้กับช่องของป้าปาเนาะ <coughs> FC ฮะปัจจัยหลักๆที่ราคาของเหรียญ5 บาท หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 มีราคาแตกต่างกัน ก็คือจำนวนการผลิต แน่นอน FC ฮะ ฟังไม่ผิดฮะ ราคารับซื้อเข้าแตกต่างกัน เนื่องจากจำนวนการผลิตทั้ง2ปีพ.ศ.แตกต่างกันหรือจำนวนการผลิตมากน้อยไม่เท่ากันนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะ FC ฮะอย่างเหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 เนี่ย มียอดจำนวนการผลิตออกมา วงการเขาต้องบอกว่ามาก จำนวนการผลิตเยอะจำนวนการผลิตมากจำนวนการผลิตหลาย <laughs> FC ฮะมียอดจำนวนการผลิต41 ล้านกว่าเหรียญรู้สึกจะ41,514,000 เหรียญ ถือว่ามากเลย FC ถ้าพูดถึงจำนวนการผลิตนะฮะ ฉะนั้นนักสะสมในวงการบ้านเราเนี่ย เขาเล่นหา ยังเล่นหากัน FC ฮะ แต่ราคายังไม่แพงณปัจจุบันวันนี้นะราคายังไม่แพงอ่ะฟังให้เข้าใจใน FC นะแต่วันหน้าไม่แน่ เพราะว่าเป็นเหรียญที่นับวันก็เริ่มหายากถึงแม้ว่า จำนวนการผลิตจะมากถึง40กว่าล้านก็ตาม โอเคเนาะอ่ะ จำนวนการผลิต41,514,000 เหรียญนักสะสมในวงการเขามองว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตมาก ก็เลยซื้อขายหรือเล่นหากันในราคายังไม่แพงนักอย่างเหรียญผ่านการใช้งาน FC ฮะเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ย การตลาดและช่องของประปา อ่ะเนาะก็น่าจะรับซื้อเข้าในราคาใกล้เคียงกัน อย่างผ่านการแล้วผ่านการใช้งานแล้วใน FC ปปาเริ่มรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ7 บาท ไปถึง10 บาท ก็คือ7 8 9 10 บาทนั่นเองสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานแล้ว ปปารับซื้อเริ่มต้นที่7 บาท8 บาท9 บาทถึง10 บาท แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะปปารับซื้อเหรียญละ ประมาณ40 ถึง 60 บาทก็ประมาณ40 50 60 ประมาณนี้ FC นะ อยู่ที่ประมาณนี้ โอเคเนาะสำหรับเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2530 แล้วคราวนี้เราลองมาดูเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2531 ปีพ.ศ. 2531 FC ฮะเขามียอดจำนวนการผลิต น้อยถือว่า โอ้โหน้อย แทบจะน้อยมากๆเลยถ้าเปรียบเทียบกับปีพ.ศ. 2530 อย่างปีพ.ศ. 2530 ประกาศแจ้งแล้วว่า40 กว่าล้านเหรียญแต่ปีพ.ศ. 2531 FC ฮะ ผลิตออกมาเพียง 2,400,000 เหรียญ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนี่แหละ FC นะ ป.ปลา มาคลายความสงสัยให้กับ FC ได้รู้กันในคลิปนี้เลยสำหรับ FC หรือว่านักสะสมนั้นอย่างสงสัยแล้วก็ฝากถามมา FC ฮะอย่างปีพ.ศ. 2531 นั้นจำนวนการผลิตน้อยนะ เพียง 2,400,000 เหรียญณปัจจุบันวันนี้ ราคาที่ช่องของป่าประกาศรับซื้อก็คือผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละ 40 ถึง 60 บาท ก็ประมาณ 40 50 ผ่านการใช้งานสวยจัดเลย FC ฮะก็ประมาณ 60 บาท แต่ต้องสวยนะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 120 ถึง 150 บาท ก็เอาง่ายๆเลยไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย FC ก็เริ่มต้นที่เหรียญละ 100 จนถึง 150 บาท 150 บาทนี้ต้องแจ่มจัดเลยนะ FC ฮะสภาพผิวใหม่สวยงาม ไร้ร่องรอยไร้คราบ ผิวน้ำทองนี่สาดกันเลยทีเดียวก็เป็นเหรียญนิกเกิลนั่นแหละ FC ฮะถ้าเป็นเหรียญใหม่จริงๆเนี่ยนะเขาก็จะมีน้ำทองสาดกันเลยแหละสำหรับเหรียญนิกเกิลนะเพราะเขามีส่วนผสมของทองแดงอยู่ถ้าเหรียญใหม่จริงๆเนี่ยเขาจะสาดน้ำทองนะฮะ เพราะหลายคนไม่รู้สำหรับเหรียญนิกเกิลบอกว่ารับซื้อเหรียญผ่านการใช้งานยกตัวอย่างฮะเหรียญละ100ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ500ยกตัวอย่างเนี่ย เขาก็จะไปขัดเหรียญกัน สมัยก่อนนะก็จะขัดเหรียญกัน เมื่อก่อนปาก็ดูไม่ค่อยออกหรอกมาทำรายการใหม่ๆนะแต่ว่าการที่ได้ศึกษามามาก FC ปาก็ เจนจัดขึ้นมาเรื่อยฉะนั้นใครที่จะไปขัดเหรียญ <coughs> ยกตัวอย่างนะไปขัดเหรียญมาเป็นเหรียญใหม่ยังไงก็ทำยาก FC นะเพราะว่าเหรียญผิวเดิมๆเขานะ ผ่านการใช้งานน้อยกับไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย เขาจะแตกต่างกัน โอเคเนาะ FC เนาะก็ ใครที่มีนะฮะ เหรียญ5 บาท หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 ป.ปลารับซื้อทั้ง2ปีพ.ศ. คราวนี้แยกแยะออกแล้วเนาะ FC เนาะนะแยกแยะออกใช่ไหมว่าทำไมคล้ายกันแตกต่างกันแค่ปีพ.ศ. คุณป.ปลาจึงรับซื้อแค่อย่างปีพ.ศ. 2530 เนี่ย นะสูงสุดไม่เกิน60 บาท50 บาทแต่สังเกตดูปี31เนี่ยทำไมคุณป.ปลารับซื้อบอกว่าเหรียญละ100ถึง150 บาท FC ฮะปัจจัยหลักก็คือจำนวนการผลิตต่างกัน นะจำนวนการผลิตต่างกันถึงแม้ว่ารูปแบบจะคล้ายกันทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้าแต่จำนวนการผลิตเขาแตกต่างกัน FC ฮะ ป.ปลาก็เลยรับซื้อในราคาที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันโอเคเนาะใครเข้าใจแล้วนะสำหรับเหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 หาก FC ฮะ รู้ทางด้านจำนวนการผลิตและราคาแล้วหากต้องการส่งขายป.ปลายินดีรับซื้อนะป.ปลายินดีรับซื้อก็ ช่องทางการติดต่อสำหรับนักสะสมที่จะส่งเหรียญขายใช่ไหมฮะก็ป.ปลาขึ้น เห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ FC ฮะเป็น ID Line ใช่ไหมฮะ ID Line นี่ป.ปลาวางไว้ให้ทั้ง2 Line เลย2เบอร์เลยนะ2เบอร์นั่นแหละ2 Line และ FC ฮะพยายามแอดไลน์เข้ามาก่อนหลายคนบอกติดต่อมาโทรศัพท์เข้ามาบอกมีเหรียญมากนะมีเหรียญเป็นจำนวนมากเลยอยากจะส่งขายช่องของคุณป.ปลาอะไรประมาณเนี้ยทางแอดมินเขาก็จะแนะนำให้ท่าน แอดไลน์เพิ่มเพื่อนหลายคนก็บอกว่าไม่เป็นทำไม่ค่อยเก่งเพราะอายุมากแล้วบ้างอะไรบ้าง FC ให้ใจเย็นๆนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็พยายามไป ขอให้ลูกหลานนั้น เพิ่มหลายช่องของป.ปลาให้ นะหากไม่มีลูกหลานอยู่ด้วยก็ลองไปที่ ญาติพี่น้องข้างบ้านนะ บ้านใกล้เคียงลองให้เขาเพิ่มไลน์ดูนะเอาไลน์ช่องของป.ปลาทั้ง2เบอร์ตรงนี้2ไลน์ตรงนี้ นะไปให้ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่มให้ แล้วท่านก็ ติดต่อกับแอดมินมานะถ้าหากเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าป.ปลาจะไม่รับซื้อโอเคนะซื้อจริงสำหรับเหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 แบบนี้รับซื้อจริงๆ FC ก็สามารถแอดไลน์เพื่อนๆแล้วก็ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากันเนาะไม่ต้องกังวลอ่ะหลายคนเคยถามมาว่า จะรับซื้อจริงไหมจะจ่ายเงินค่าเหรียญจริงไหม FC หาฝากบอกตรงนี้เลยเนาะ จ่ายหากเหรียญท่านตรงตามที่เรารับซื้อไป พร้อมกับท่านยอมจำนนทางด้านราคาได้โอเคนะฮะ ยังไงก็ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ก่อน จะได้ซื้อขายได้ FC ฮะนะอ่ะจ่ายเงินจริงๆไม่ต้องกลัวฮะถามบางคนก็ยังถามกันอยู่กำลังฮิตกันเลยคำถาม ต้องส่งเงินไปประกันอะไรก่อนไหมทำใบประกันไหม FC ฮะไม่ต้องทำช่องประปาไม่ต้องทำใบประกัน ไม่ต้องส่งเงินไม่ต้องโอนเงินมาให้ช่องของประปา ท่านส่งเหรียญมาขายจะเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากหรือเหรียญ ได้รับความนิยมที่ผลิตมากพบเจอกันมากๆหากป.ปลาแอดมินเขาตกลงรับซื้อเหรียญของท่านแล้วไม่ต้องแอดมินเขาจะไม่ท่านโอนเงินมา ประกันอะไรทั้งสิ้น นะส่งเหรียญมา ท่านรอรับเงินจากช่องของประปาค่าเหรียญของท่านได้เลย นะ ไม่ต้องถามเลยว่าช่องประปานั้น จะให้ทางเจ้าของเหรียญโอนเงินมาให้ก่อนไหมต้องทำใบประกันล่วงหน้าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไหมไม่ต้อง FC นะฮะ ท่านจะขายเหรียญในช่องของป.ปลา ไม่มีความจำเป็นเลย ที่ท่านจะต้องโอนเงินให้ป.ปลา นะท่านกำลังจะโดนหลอกแล้วล่ะ นะ FC เรามาช่วยกันนะฮะเรามาช่วยกันป้องกันเพราะผลสะท้อนความเดือดร้อนก็มาถึงช่องของป.ปลาเหมือนกันโอเคเนาะ ท้ายคลิปก็ให้รายละเอียดกันตรงไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องโอนเงินมาก่อนไม่ต้องเลย FC นะฮะไม่มีการให้โอนเงินมา ท่านส่งเหรียญมาให้ช่องของป.ปลาท่านนั่งรอรับเงินอยู่ที่บ้านเลย เนาะโอ้โหตอนนี้เป็นกระแสกันมากเลยต้องทำใบประกันไหมต้องโอนเงินให้ทางร้านก่อนไหมไม่ต้องเลย ท่านส่งเหรียญมาอย่างเดียวตกลงราคากับแอดมินแล้วแต่แอดมินเขาโอเคเขามอบที่อยู่ให้ท่านแล้วท่านก็ส่งเหรียญมานะ ส่งมาเลย FC นั่งรอรับเงินค่าเหรียญของท่านได้เลย โอเคนะแล้วคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ